สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็ ซ่อมตัว วอเทค นะฮะ 3600 VZ ซึ่งเป็นยอดนิยมของการเสียซะเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ เนื่องจากอายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะนะครับ เครื่องนี้ก็เป็น วอเทค 3600 VZ นะครับ เป็น switching นะครับ ก็ไฟวิ่งขึ้นเฉียงเฉียงสวยนะครับ สวิตช์จะเป็นรุ่นเก่านะครับ คือกดเข้าและกดอีกก็จะดับนะครับนะ มันจะมีแบบ2แบบนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นสวิตช์เหมือน สวิตช์ไฟเราเปิดนะครับ เหมือนขยายทั่วไปแหละนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนกล่องดำนะฮะเครื่องนี้ใช้เอง เครื่องนี้ใช้เอง นะครับ ร้อน อยู่อุ่นนะครับ กล่องดำ นี่ เดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน กล่องดำอย่างที่ผมให้ดูหลายครั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะมีทรานซิสเตอร์4ตัวกับ R เป็นแผ่นปริ้นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหม บอร์ดหนึ่งจะใส่อยู่ที่2วงจรนะครับพูดง่ายๆให้เป็นวงจรนะ วงจรกล่องดำนะ2ตัว ถ้าเราเปลี่ยนแบบนี้แล้ว อนาคตถ้ามันเสียอีกเราสามารถเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ได้นะครับ ตัวละ3บาท5บาท10บาทก็ว่ากันไป แล้วก็มี R นะครับ4ตัว R 4ตัวต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เวลาเราวัดมันได้ค่าอยู่ แต่ว่าถ้า บางทีมันก็ ทำงานจริงมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ค่าแบบที่เราวัดนะครับ หรือ R ยืดค่านั่นเองนะครับผมนะ หรือ R ยืดค่าส่วนฝั่งนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนครับผม แต่จะเปลี่ยนอยู่ขี้เกียจเอาไว้ก่อน นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ต่อแท่นี้ก็สภาพเก่าๆมากแล้วนะครับผม หนิมเยอะหนิมเยอะนะครับ อาการเสียส่วนมากก็จะเป็นที่กล่องดำนะครับ ตัวนี้ มาด้วยอาการ ฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาด ก็ได้ทำการเปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้ว นะครับ พอเปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้ว ไฟไม่เข้า นะครับ พอไฟไม่เข้าปุ๊บ ทำให้ไฟเข้าแล้ว นะครับ พอไฟเข้าแล้ว ฝั่งนี้มีปัญหา นะครับ มีปัญหาคือขึ้นช็อตขึ้นช็อตเลย หลอดที่ผมลองมันแดงวาบเลย เป็นที่ฝั่งนี้ เช็คทรานซิสเตอร์แล้วปกติ เปลี่ยนกล่องดำนะครับ จบเลย เปลี่ยนกล่องดำจบเลย นะครับทรานซิสเตอร์ไม่ช็อต แต่ภาคจ่ายไฟก็ได้ซ่อม นะครับ ฟิวส์ผมก็ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ฟิวส์ตัวนี้แต่ก่อนมัน 30 แอมป์นะ ผมใช้ใส่แทนแค่ 20 เพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาไปขับ horn นะตัวนี้นะ จะเอาไปขับ horn นะครับ แอมบิดขับ horn ข้างละ2ดอกนะครับ คงจะแรงจัดจ้านแน่นอนนะมาฟังเสียงกันนะครับผม ถ้าใครสงสัยนะครับ อาการเสียของตัวนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะ ครับก็มีก็แนะนำให้กันได้นะครับนะไม่ได้ห่วง นะครับ ไม่ได้ห่วง ตัวนี้ข้อเสียจะมีปัญหาอยู่แค่ switching เนี่ยจะอยู่ในนี้ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ซ่อมง่ายมาก เป็น switching ที่ซ่อมง่าย เหมือน Entec เลย เหมือน switching Entec เป็นรุ่นเก่า ซ่อมง่าย ก็รีเลย์อย่างที่ว่าแล้วกล่องดำนะครับ ไฟค้างไฟอะไรเปิดไปนิดนึงเสียงตุ๊บตับออกลำโพงกล่องดำมีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะ ซื้อมาเปลี่ยนนะครับซื้อมาเปลี่ยนนะฟังเสียงกัน นะครับ Channel A ครับ Channel B ครับ ตัว วอเทค นะครับถ้าลูกค้าอยากเอาไปขับเสียงกลาง นะครับผมแนะนำเป็นรุ่น VZ นะครับได้ทุกรุ่น VZ เอาไปขับเสียงกลาง ดังดีทุกรุ่น นะครับถ้าเป็นตัว RMS ขับเสียงกลางดีสุดก็คือตัว 1,200 นะครับถ้าเป็นตัวหม้อแปลงนะครับแต่ถ้าเป็น VZ นี่โห สุดยอดเลยถ้าไปขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์ เยี่ยมมากนะครับนี่ เสียงดีแล้วก็แรงนะครับผมนะ โอกาสหอนของไมค์ก็น้อยถ้าเราไปขับมอนิเตอร์แต่ข้อเสียก็จะเป็นพัดลมมันจะดังแรงนิดนึง นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม